พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำภู
เจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณบริเวณเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตวัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเสร็จแล้วได้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโยทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลรูปแรกซึ่งมีนามเดิมว่าขาวโครถาเกิดเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2431 ที่อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญบิดามารดาชื่อว่านายพั่วกับนางรอดโครถาเมื่ออายุ 20 ปีได้สมรสกับนางมีโครถามีบุตร 3 คนเมื่อใช้ชีวิตคู่ได้ 11 ปีจึงอุปสมบทณวัดโพสีปัจจุบันคือวัดบ่อชะเนงจังหวัดอำนาจเจริญสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายและจำพรรษาเป็นเวลา 6 พรรษา ต่อมาเกิดความศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงได้ยติกรรมเป็นพระภิกษุสังกัดธรรมยุติกานิกายณวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่ขาวจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลา 8 ปีจากนั้นได้เดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆรวมทั้งยังเคยเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นเวลารวมกันหลายปีด้วยหลวงปู่ขาวอนาลโยมรณภาพเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 สิริอายุได้ 95 ปี พรรษา 64 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการพระราชทานเพลิงศพด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสงอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้กราบนมัสการพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดเกศรศรีละคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ต่อมาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2532 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุอัฐิธาตุและทรงเปิดพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์สมทบในการก่อสร้างเพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนและอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์เกิดชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาพระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโกรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลร่วมกับพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนบูรณะเจดีย์ตั้งแต่ส่วนยอดฉัตรสำเร็จด้วยโมเสกทองคำ3ชั้นส่วนยอดสุดเป็นเจดีย์สำเร็จด้วยทองคำองค์เจดีย์และทางเดินทำด้วยหินอ่อนไวท์คาราร่าพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และทางเดินสู่เจดีย์แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ภายในจัดแสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ใช้ระหว่างการออกจาริกปลีกวิเวกธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่างๆและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมทั้งจัดแสดงประวัติหนังสือสุทธิภาพสำคัญของหลวงปู่ขาวอนาลโยในอิริยาบถต่างๆก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นพยูงซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำพูและทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จซึ่งราษฎรต่างชื่นชมพระบารมีพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดหนองบัวลำพูถือเป็นครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทย วัดถ้ำกลองเพลเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายได้รับการประกาศตั้งวัดเมื่อปี 2470 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2513 สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเข้ามาครอบครองแผ่นดินแถบนี้ วัดถ้ำกลองเพลเดิมเป็นวัดร้างเนื่องจากไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาจนปี 2500 หลวงปู่ขาวอนาลโยพระวิปัสสนากรรมฐานได้อาศัยวัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยใช้พื้นที่ที่เกิดจากหมู่ก้อนหินขนาดใหญ่ 3-4 ก้อนที่มีหลืบและชะโงกหินต่อมาภายหลังได้บูรณะก่อสร้างเป็นหลังคาคอนกรีตเชื่อมถึงกันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นห้องโถงขนาดใหญ่สามารถจุคนได้หลายร้อยคนเพื่อใช้เป็นที่บำเพ็ญสมณธรรมจนมรณภาพ เวลา 19:53 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานีในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร